กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยบ๊ายบายด้วยนะคะ
ป้าเห็นหลังหมาอยู่ข้างหลัง ป้าเห็นหลังหมากำลัง loading อ้าว เขาบอกให้ป้ามีกระต่ายด้วย
ใช่ อันนี้คือแบบเก่า
เอาเหรอคะ เราเคยเล่นแล้วเหรอคะ
เรื่องอะไรค่ะ
เขาบอกให้ป้าไปกดปุ่ม ป้าไปกดปุ่มแล้ว
มันตังไม่พอปะ
อ๋อ ตังค์ไม่พอ ป้าต้องไปหาเงินจากไหนเนี่ย ลิลลี่ ป้าต้องไปหาเงินจากไหนคะ หรือเงินมันจะเพิ่มขึ้นมาเอง เรามีเครื่องผลิตเงินใช่ไหม โอ้ เพชร ใครเนี่ยลิลลี่
เอลี่
นี่เข้ามา โอ้โห ทำไม accessory เราเพียบขนาดนี้คะเนี่ย
ใหญ่
ทำไม accessory เราเพียบขนาดนี้
บ้านหนูใหญ่
มีแมวด้วย มีแมวด้วย ทำไม accessory เราเพียบพร้อมขนาดนี้ ป้าไม่เห็นมีเงินเพิ่มขึ้นมาเลย
โอ้ยมาได้
ป้ากด เลขคูณ
ไม่ได้
นี่ต้องไปไหนคะ อ๋อ นี่เหรอเครื่องผลิตเงินป้า
แป๊บนึงนะป้า
นี่ไงป้าก็มีเครื่องผลิตเงิน
แต่เรียนดูอย่างนะมีอ่ะ
เห็นไหมเขาเรียกอาชีพนักลงทุนใช่ไหมโอ้นี่ป้ามี 70,000 แล้วป้าไปกดก่อน อยู่งี้นี่เอง โอ้ มันให้สร้าง
ป้าถ้าจะสอนได้เร็วมันอยู่อ่างน้ำ
อาบน้ำเหรอคะ อ๋อ นี่เดี๋ยวป้าสร้างก่อน ป้าสร้างก่อน
ชั้นสอง
สร้าง เอาไม่ได้เงินหมดหรอ เงินหมดอย่างรวดเร็ว
โอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
แล้วมีรถด้วยเหรอ ป้ามีรถด้วยเหรอ
อันนั้นรถบ้านหนู
อ๋อ รถบ้านลี่โถเอ้ยป้าขึ้นไม่ได้ อ๋อ นี่เป็นเครื่องผลิตเงินนี่เห็นไหม อาชีพนักลงทุนเนี่ย
Ashley, you can.
มันก็จะมีเงินผลิตให้เองอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นไหม เราไม่ต้องไปทำงานแล้ว ดีไหม
ป้า
จ้า เปิดสัตว์เลี้ยงได้ไหมเดี๋ยวป้าเปิดสัตว์เลี้ยงได้ไหม
รอเละ ใช่
เปิดสัตว์เลี้ยง ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม เอามา ดูเก็ตดอกดอก มา มันมีสัตว์เลี้ยงได้กี่ตัวคะลิลลี่
20 ตัว
20 ตัวเลย
2 ตัวที่ใส่ได้
2 ตัวที่ใส่ได้
อ้าวหมามาทำไม
ปรากฏออกมาดู มันช่วยอะไรเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ย
จะไวกว่า ช่วยเอาตังค์เถอะ
ช่วยให้เก็บตังค์เราเนี่ยเหรอคะ
จิบตังค์
เราจะบอกให้หมามาเก็บตังค์ยังไง
ได้
แครี่
ไม่ใช่ค่ะ
ดอก ไหนมันไม่เห็นวิ่งมาเก็บเองเลย เนี่ยมีแต่เพชร กดหัวใจเพชร โอ้ เล่นกับหมาด้วย โอ้
หลัก
นี่ดูนี่ โอ้เล่นกับหมาเล่นกับหมาแล้วเวลาเล่นกับกระต่ายทำไง
ลูกกระต่าย
เล่นกับกระต่ายเล่นกับกระต่ายโอ้ เอ้ากระต่ายไปเลยมีเออด้วยเหรอไฟคืออะไร
นอน
ไม่นอน เอ้า
ป้าสุ่มกระต่ายมาได้เหรอ
ใช่ค่ะ นี่เหรอให้พากระต่ายมานอนนี่เหรอคะ
Yes แล้วกลับบ้านหนูกดแบบ
ต่ายนอน หมานอน โอ้สัตว์ถ้าสัตว์เลี้ยงเรานอนแล้ว
มีแอดดอ
ไหนนะปลาไปเอาด้วยปลาไปเอา
เก็บแล้ว
โถ่เอ้ย
ได้เหรียญร้อยเหรียญเลย
เขาสร้างอะไรเอ้าทำไมกระต่ายตื่นมาแล้วคะ
เอาเปล่าแล้วผู้หญิงเปล่าค่ะ
มันตื่นไวอย่างนี้
Actually, look at that.
9,000 โอ้นี่ลิลลี่สร้างถึงขั้นสุดยอดแล้วใช่ไหม
Yes. ป้าดูบ้านหนูซะก่อน
โอ้โหถ้าป้าจะไปบ้านลิลลี่ยังไง
ก็แค่ต้องเดินตามไป
ไหนบ้านลิลลี่ อะไรเนี่ย หนึ่ง
หนึ่งวิลูเลย
ลิลลี่ login สเต็ก
ป้าเธอไม่ทำอะไร
ป้าเจอลี่แล้ว
ป้าเจอบ้านลี่
ไม่ใช่ ลี่นี่ใครไม่รู้
ป้าเจอบ้านเรียน
ใครไม่รู้นี่ใครไม่รู้ ต้นฝนคนไทยนี่นา
ป้า มาบ้านดีอะไรอย่าง
ทำไมนะนี่ต้นฝนเขาชื่อต้นฝนเอ้ารองเท้านี่มีสปริงเหรอคะเนี่ย
บ้านนู่นบ้านหนู
แจ่มไปเลยรองเท้านี่มีสปริงได้โดดสูงแบบกระต่ายเลยฟู
รถกระต่ายมันสุดมาก
กระต่ายโดดสูงไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เอ้า
ไป
หมาปลาก็ตื่นแล้ว
ฮะ ป้าในบ้านลี่เขากระโดดบ้านหลังคาไปเลย
เฮ้ยโอ้ขึ้นมาหลังคาแล้ว โอ้ นี่อยู่ตรงไหนป้ายืนอยู่บนหลังคา <laughs> อ๋อมันมีชื่อรูปบ้านแต่ละคนให้ด้วย
เฮ้ย ขึ้นไปทางบนนั้น
มันมีรูปบ้านแต่ละคนให้ด้วย
ปิดกำคาไป
มันมีในรูปมันมีแต่ละคนให้ด้วยเอ้ยป๊ามาแล้วอุ๊บ ล่วงล่วงล่วงเอาล่วงติดเลยเขาเนี่ยติด แล้วป๊าเอาไปใส่บ้างได้ไหมเนี่ยรูปหมวกเนี่ย
ได้
อันเหรอเราใส่บ้านคนอื่นได้ด้วยเหรอ ไม่ได้
ได้ ต้องใส่ดูดิ
เออใส่ได้จริงๆด้วย
ป้าใส่ชุดด้วย
มีชุดด้วยเหรอ
ป้าหยุดโอ้มันไม่เข้ากับป๊าป๊าเลย
มามีรองเท้านี่รองเท้าเด้งดึงนี่นะ
ไม่ได้มันนี่ป๊า ลงข้างล่าง
รองเท้าเด้งดึง
ป๊าลงมาข้างล่าง
รองเท้าเด้งดึง ไหน
ลงข้างล่างไม่ต้องลงบันไดไม่ต้องลงบันได
ไหนครับ
เปลี่ยนชุด
เป็นชุดตรงไหนคะ
ชุดนี้
อ๋อชุดนี้ เอ้ามันใส่ไว้ข้างในมีแขนโผล่ออกมา เสื้อมันใส่เสื้อไม่ออกข้างนอกค่ะ
แล้วบางคนที่แก้ผ้าถึงจะใส่แบบ
ใช่ใช่ต้องเป็นคนที่แกเอาเดลี่ใส่ได้เหรอเดลี่ใส่เสื้อออกข้างนอกเลยเหรอ
ใส่เสื้อข้างใน เนี่ย
เอ้าทำไมเดลี่ใส่เนี่ยป๊าป๊ามีเสื้ออยู่ข้างในอะ
แกป้าแก้ผ้าป้าไปแก้ผ้า
เดเธอร์ ต้องแก้ผ้ายังไง
ถอดชุดออก ถ้าเล่นหนูจะเป็นน้อง
ทำไมใส่ไม่ได้
ที่ปกติเฮ้ยแมวก็อยากนอนปะโถ ป้าช่วยด้วยแมวหนูอยากนอน
ป้าไปนอนบ้างได้ไหมเนี่ย
เอาใส่ในป้าไปนอนบ้าง
เออไปนอนบ้านคนอื่นได้ด้วยเหรอคะเนี่ย แล้วเราจะได้เพชรไหมเราไปนอนบ้านคนอื่น
เดี๋ยวเพชร
นี่มีหมาด้วยเหรอ เอานี่ไงด็อก อ๋อมันบอกว่าเราสะสมอะไรได้บ้างก็ให้สะสมให้ครบ
อัสระสเล
สะสมให้ครบ ไข่สีทองนี่คืออะไรคะลี่49 Robux ออกป้าเข้าใจแล้ว อ๋อนี่แหละเพชรลี่นี่เพชรลี่ก็ทำงานอัตโนมัติอยู่ด้วยป้ามันก็สร้างเพชรอัตโนมัติใช่ไหมคะ ไปไหนเนี่ยไปไหนเราจะไปไหนโอ้บ้านลี่ใหญ่โตมากมี2ชั้นชั้นใต้ดินด้วย ชั้นดาดฟ้าด้วยโอ้โหอย่างหรู อย่างหรู
ตังไม่พอ
ป้าจะกลับบ้านอัตโนมัติยังไง
ป้าต้องแค่ลงไปข้างหลัง
ป้ามี warp กลับบ้านตัวเองเลยไหม
รับเลย
warp ไงนะเนี่ยเอ้ยมีเครื่องหมายตกใจ เคม
เทพ
เคมคือการเอามาเป็นของเราคือการเคลม
ใครสั่งเฮมหนู
ของพิเต็ด
ใครสั่งเฮมหนูออกไปออกไปออก
เป็นฟอกกี้ ไหนมีอะไรเคลมได้บ้าง ไม่มีหมดแล้ว กลับบ้านยังไงเนี่ย ผมมีของด้วยนี่
เอาแคทโฟแคทออกมาเป็นบู
ไปอยากกลับบ้าน
ไม่มีเพชรพอ
จะกลับบ้านยังไงต้องวิ่งกลับบ้านแล้วเนี่ย ป้าวิ่งกลับบ้านก่อนป้ากระโดดลงจากดาดฟ้าเลย ด้วยรองเท้าสปริงรองเท้าสปริง
หาแมวหนูบาดเจ็บ
บาดเจ็บได้ไงคะ เอาแมวปลานอนอยู่บ้านลี่จะเป็นไรไหมนะ
ป้าป่านกหวีดแมวก็มาแล้ว
เป่านกหวีดเหรอคะ
กระต่ายหนูบาดเจ็บเลย เฮ้ย กระต่ายปกติกระต่ายต้องกระโดดนะกระต่ายเดิน ห้องพยาบาล
กระต่ายเดินนะคะ
แสบ
ป้ากำลังจะเดินข้ามภูเขา นี่มันภูเขาไอ้นี่นี่
ก็ขอสเก็ต
ภูเขาข้าวปั้น มันเป็นรูปข้าวปั้นเห็นไหม
เข้าไป
ภูเขาข้าวปั้นป้าข้างบนภูเขามีอะไรขึ้นไปไม่ได้ โอ้โหเอ้ย อ๋อนั่นเป็นบ้าน นั่นเป็นบ้านแต่ละคนเรามาสำรวจก่อน โอ้ เวลาครบแล้วค่ะ
เวลาเราครบหรอคะ
เวลาในการเล่นเกมครบแล้วค่ะ เราต้องไปอาบน้ำแล้วค่ะ
ไม่เอา
เอาไม่อาบน้ำไม่อาบด้วยสุดยอดเลย <laughs> ไปค่ะ งั้นเราไปอาบน้ำก่อนงั้นเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูบ้านป๊าป๊าว่าบ้านป๊าป๊าจะพัฒนาไปแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องหน่อยค่ะ มีหมาแหมหมาตื่นมาพอดีเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูปลาเป็นใจไม่ถูกปลาเลย
นะคะมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ